สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับช่องของ Laoshi Tarn Laoshi Tarn ก็จะมาในพูดของในเรื่องของโครงสร้างประโยค โครงสร้างประโยคที่จะพูดในตอนนี้ก็คือจะเป็นโครงสร้างที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเป็นวิชาของภาษาจีน อันดับแรกเราจะมาดูโครงสร้างแรก โครงสร้างแรกก็คือ A 常常 和 B 一起 แล้วตามด้วยกิจกรรมหรือการกระทำ คำว่า 常常 常常 มีความหมายว่าเป็นประจำ หรือบ่อยๆ เหอ แปลว่าและ อีฉี แปลว่าด้วยกัน ทีนี้เราก็จะมาในพูดถึงของเอ่อหมายเหตุ หมายเหตุก็คือเราจะพูดถึงคำว่า 常常 常常 จะต้องอยู่หลังประธานตัวแรกเสมอ และก็เอ็นที่สอง ถ้ามีช่วงเวลาหรือวันต่างๆ ให้ไว้หน้าประโยคเสมอ เอาไว้หน้าประโยคเสมอ ซึ่งเราก็สามารถแยกออกมาได้เลยว่าช่วงเวลาคืออะไรบ้าง วันต่างๆคืออะไรบ้าง ทีนี้ช่วงเวลาเราก็สามารถยกมาอยู่สามช่วง ในความเป็นจริงแล้วช่วงเวลามีเวลาเยอะแยะมากมาย แต่เราจะเน้นสามช่วงนี้ก่อน เจ้าช่างตอนเช้า จงอู่ตอนเที่ยง หวานช่างตอนเย็น และวันต่างๆ วันต่างๆมีทั้งหมดเกี่ยวกับในเรื่องของสัปดาห์ ซิงชีอีวันจันทร์ ซิงชีเออร์วันอังคาร ซิงชีซานวันพุธ ซิงชีซื่อวันพฤหัส ซิงชีอู่วันศุกร์ ซิงชีลิ่ววันเสาร์ และซิงชีเทียนคือวันอาทิตย์ สังเกตว่าซิงชีเหมือนกันหมดเลย ในข้างหน้า ซิงชีมีความหมายว่าสัปดาห์ ซึ่งเราก็ง่ายๆว่าวันจันทร์ก็คืออันดับที่หนึ่ง อังคารคืออันดับที่สอง ก็เป็นอีเออร์ซานซื่อ ก็ไล่ลงมายกเว้นวันอาทิตย์ก็เป็นซิงชีเทียน ทีนี้เรามาดูเรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ตัวอย่างประโยคนี้ก็มีอยู่หมดสองตัวอย่างประโยค ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ฉันและเพื่อนทำการบ้านด้วยกันเป็นประจำ เราก็ดูก่อนว่า หนึ่ง อะไรคือประธาน ฉันและเพื่อน แต่เราจะบอกว่าวอเหอเผิงโหย่เลยไม่ได้ เพราะในเมื่อโครงสร้างต้องมีคำว่า 常常 ไว้ด้านหลังวอ ก็คือได้ก็คือไว้หลังฉัน เพราะฉันเป็นประธานตัวที่หนึ่ง ก็จะเป็นวอ常常 和朋友朋友ก็คือเพื่อน อีฉีจำไว้ว่าอีฉีจะต้องอยู่หลังประธานตัวที่สองก็คือเผิงโหย่ เพราะว่าในโครงสร้างอีฉีมันอยู่หลัง B ก็คือประธานตัวที่สอง แล้วก็ต้องจับเอามาอยู่หลังประธานที่สอง ก็จะเป็นอีฉีจั่วจั่วเย่ จั่วจั่วเย่แปลว่าทำการบ้าน ก็คือกิจกรรมหรือการกระทำ สังเกตว่าในตัวอย่างประโยคที่หนึ่งมันไม่มีสถานที่ไม่มีเวลาและไม่มีช่วงเวลาไม่มีวัน สามารถเขียนเรียงตามโครงสร้างได้เลย และจำอีกอย่างหนึ่งว่าการกระทำหรือกิจกรรมไม่ว่าโครงสร้างใดก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายประโยคเสมอ ต่อไปดู หนึ่งจุดสอง ฉันและเพื่อนทำการบ้าน อ่ะ โจทย์เดิม แต่เราจะใส่คืออยู่ที่โรงเรียน มันคือสถานที่ จำอีกอย่างหนึ่งว่าสถานที่จะต้องอยู่หน้ากิจกรรม ถ้าเป็นภาษาจีน สถานที่ต้องอยู่หน้ากิจกรรมหรือการกระทำนั้น ก็ดูอย่างเช่น我常常和朋友一起在学校做作业จะต้องเอาไว้ข้างหน้า 做作业จะเอาไว้หลังตามภาษาไทยผิด ไม่ว่าโครงสร้างใดก็แล้วแต่จำไว้ว่าสถานที่จะต้องอยู่หน้ากิจกรรมเสมอ อ่า ก็คือโครงสร้างที่หนึ่งก็อยู่ประมาณนี้ วันนี้เราซื้อตั้งก็ขอพอแค่นี้ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าต่อไปเราค่อยมาเรียนกันต่อ